ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม 68 ลาวพัฒนาออก 981 677 ครับเลขล่างก็ออก 16 เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเป็นตัวกลับ แต่เพิ่นก็เน้นผิดพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ใครได้เบิ่งได้ติดตามก็ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด 6 กับ 8 6 กับ 8 กับมา 6 เนาะพี่น้องเนาะชุดวินเพิ่นก็ 6 7 8 0 1 2 นะครับ ครับเพิ่นไปเน้น 60 62 เนาะพี่น้อง 80 82 ออก 16 ล่าง เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะครับ ครับวันจันทร์ที่ 27 เนาะพี่น้อง ครับลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด 6 กับ 7 นะครับ 6 กับ 7ครับ ชุดวิน 6 7 8 2 3 4 นะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง 6 6 2 6 3 6 4 นะครับ 7 7 2 7 3 7 4 นะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง ครับเหลือ64 74ได้พี่น้องเด้อมักเก่าเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาก็เน้นบ่ถูกตัว ครับส่วนตัวกันก็หลัก8นะพี่น้อง กัน 82 83นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่27ตุลาคม2568ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด6กับ7ครับชุดเต็มชุดวิ่นกับ6 7 8 2 3 4เนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่62 63 64 72 73 74เนาะพี่น้องกัน82 83ครับเน้น62 63 72 73เนาะพี่น้อง เอามักสอบตัวใดกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม